โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเองนะโยซัมมะนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม One Punch Man the Strongest นะครับ นะฮะพลังตอนนี้อยู่ที่เจ็ดล้านแปดแสนนะจากรอบที่แล้วนะพลังเราแค่หกล้านสามแสนถึงหกล้านสี่แสนเองนะและอันดับพลังตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ตัวละครสุดแกร่งก็ยังไปไม่ถึงไหนนะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพราะผมไม่ได้ปั้น เกวินเลย แต่ผมปั้นแต่เฟลเฮลไฟเฟมเออผมขอโทษด้วยนะผมเป็นคนที่ลิ้นใหญ่มากมาเลยพูดที่ติดติดขัดขัด เออขัดขัดไม่ได้ขัดขัดโอ้ย เออช่างแม่งนะฮะโอเคพลังตอนนี้ของ Hellfire Flame ของเราก็อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ พลังรวมนะก็ยังไม่ถือว่าดีมากนะยังไม่เป็นเป้าที่หวังไว้นะแต่ก็ถือว่าเร็วพอสมควรแล้วนะ เออแล้วก็นี่สี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะในวันนี้ นะฮะ skill ก็อยู่ที่สิบหกเลยนะครับ นะปลุกตื่นเราขาดแค่อีกห้าอันแต่ไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ละนะฮะส่วนอันนี้ผมใส่มาเท่านี้นะเพราะว่าผมยังต้องอัพไปเรื่อย ผมรอแบบเก็บดีๆไว้ปั้นให้เจนอสนะฮะตัวนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวจะน่าได้แล้วล่ะไม่ยากนะเพราะมีคูณสองอยู่แล้วก็ สไปมากๆก็คือจักรพรรดิเด็กนะครับสุ่มไปสี่สิบใบยังไม่ได้เลยยัดมากโอ้ยถ้าจักรพรรดิเด็กผมได้นะผมบอกผมรีเมทัลไนท์แน่นอนและเมทัลไนท์ของเรานะตอนนี้ก็นี่ skill สิบสามนะเลเวลก็อยู่ที่แปดสิบหกนะผมผมพร้อมรีเมทัลไนท์ทันที และส่วนอุปกรณ์ของเมทัลไนท์ผมก็จะเซตนี้เลยนะผม นี่โยนให้เลยนะแล้วก็แม่นยำผมก็จะอัพ เป็นสองดาวด้วยนะครับส่วนอันนี้ผมก็จะหานะผม ไปใส่อันดีๆกว่านี้แต่ผมยังไม่เจอนะมันอยู่ในพวกนี้แหละผมผมขี้เกียจหาเออเอาตรงๆผมแค่ขี้เกียจหาเนี่ย ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมอยากได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์มากเลยนะแต่ผมยังไม่เจอ ลองหาดูก่อนนะเผื่อเจอมีแต่บล็อก โอเคโอเคมีอีกไหมวะ ไม่มีแล้วนะน่าจะไม่มีแล้วผมก็ฝากไว้กับพวกนี้แหละส่วนแท็กท็อปก็อยู่ประมาณนี้แล้วผมก็ฝากฝากไว้เผื่อเจอตัวแท้งอะไรพวกนี้ได้มาใส่ได้นะผม นะก็ฝากฝากไว้นะผมส่วน เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดผมผมก็อยู่ที่เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสี่นะจากที่มีเฮลไฟเฟรมมาผมก็ดีขึ้นเยอะ นะฮะมันดีขึ้นเยอะส่วนศึกด่วนที่จริงอ่ะผมก็ควรจะได้นะไอ้เหี้ยผมเผลอไปกดท้าสู้ด่วนโอ้โหผมแม่งอย่างเซ็งเลยว่าผมสู้ใครไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องแบบตามยถากรรมนะวันนี้เลยไม่ได้ไป ถึงแรงโกไอ้เออนั่นแหละไอ้หมัดทองอะไรสักทีหนึ่งนะฮะ ส่วนบ้านเนี่ยมันก็จะเปิดเยอะหน่อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้เติมนะเออผมบอกก่อนผมยังไม่ได้เติมเลยแต่ผมจะเติมแน่ๆนะแต่ตอนนี้ยังก่อน รอเจนอสนะฮะ ตอนนี้ขออะไรให้แบบดีๆก่อนนะใครอยากสนับสนุนก็ลองโดเนทเงินมาได้นะผมช่วงนี้ผมก็ร้อนเงินนะจะขายรถอยู่แล้วนะผมช่วงนี้มัน มรสุมชีวิตนะมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว นี่ลานประลองของเรานะผมโอ้โหก็อยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดนะที่จริงผมจะขึ้นอยู่นะแต่ผมขอดูเชิงกับตัวบางตัวก่อน อะตอมิกแม่งแรงมากนะคนนี้แม่งฟันโหดชีพหาเลย นะมันตีโหดมาก นะครับถ้าได้เจนอนมาผม เป็นอะไรที่ดีมากนะแต่ขอเอาจากพลาสติกมาก่อนเพื่อเผื่อกันไว้ว่าอาจจะไม่ได้เติมแล้วนะเผื่อกันไว้นะแค่ตอนนี้นะผม แค่ตอนนี้นะกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะ ก็ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมคาดหวังว่าผมจะเติมนะผมก็แบบมรสุมชีวิตมากเลยนะผมเพราะว่า ตอนนี้ก็ ต้อง โบมันเยอะมากนะผมผมแค่อยากหาอะไรระบายแล้วก็มาอัดคลิปนะ เออท่านผู้ชมถ้าเบื่อก็ลองปิดคลิปไปได้นะผมแค่อยากจะมาระบายแล้วก็มาอัปเดตได้ดูเฉยๆนะผม โอ้ชีวิตผมแม่งโคตรเหนื่อยมากเลยทำอะไรลำบากมากเลยช่วงนี้นะผม ก็สำหรับคนที่ท้อนะให้ดูผมไว้ได้ผมผมท้อทุกคนนะผม จริงผมไม่มีนี่นะแต่ผมมี ชีวิตผมแม่งโอ้แค่ผมขอแค่ระบายนะถ้า FC ยังรักผมก็ช่วยให้กำลังใจผมนิดนึงนะแค่กดไลค์กับติดตามก็พอละ เออทำอะไรดีคิดอะไรไม่ออกเลยคือหัวมันตันหมดเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ามีกิจกรรมแล้วเราตื่นมาตอนนี้ด้วยมันก็เลยแบบโอ้ยนะผมก็ต้องไปหาของขายนะผม เออนะใครอยากสนับสนุนผมก็เหมือนเดิมนะผมลองโดเนทมาได้นะผมนะห้าบาทสิบบาทนะผมขอแค่กำลังใจพอนะครับ เออแล้วตอนนี้ก็แบบกิวผมก็ก็มีนะส่วนคนนี้คือแบบโอ้ สุดๆจริงๆเขาอยากโดนผมเหลาแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเหลาเขาแน่นอนนะขอได้เจนน้อยก่อนแล้วผมก็จะเหลาเขาแน่นอนนะผม ผมเหลาแน่นอนนะคนนี้โดนผมแน่ๆนะผม แล้วตอนที่โกลีบาสมาผมแม่งตัดสินใจพลาดมากที่ไม่เอาตั้งแต่แรกนะผมผมโคตรคิดผิดเลยถ้าผมได้โกลีบาสมาจะเป็นลูกรักนะผม ผมกล้าซัดกับทุกคนเลย นะแล้วเขามาอวดผมด้วยนะผมเนี่ยมาอวดผมเต็มที่เลยโอ้โห เนี่ย โอ้โหแม่ง นะถ้าถ้าเขาดูคลิปผมอยู่นะผม ถ้าผมเติมก่อนนะคุณดมแน่แล้วก็นี่ ผมกำลังนึกอยู่ว่าจะเอาดีไหมนะผมผมว่ามันก็เริ่มเวลาใกล้ใกล้จะหมดละ นะใครที่อยากให้ผมเติมเอานะก็ลอง ให้กำลังใจผมด้วยนะผมหรือไม่ก็ลองจ่ายเงินผมมานะ <laughs> จ่ายเงินให้ผมมาแล้วผมก็จะเติมเลยนะผมผมไม่ไปใช้อะไรผมจะเติมเลยนะผม นะเพราะผมก็มี มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูไม่มีวะ หรือหรือว่าไม่มีวะไอ้เหี้ยกู จะบอกว่าฉันไม่มี ฉันไม่มีไม่มีจริงๆด้วยโอเคไม่มีนะผมก็ไม่ต้องโดเนทมานะเรื่องนี้นะผมไม่มีนะ ผมนึกว่าผมมีผมจะได้เอา เนี่ยผมคุยกับคนอื่นไปซะดีเลยว่าผมจะเอาบุรีบุรีแต่ผมยังสุ่มไม่ได้บุรีบุรีเลย เดี๋ยวว่ามีบุรีวะแต่มองไม่เห็น ผมได้บอกว่าดูก่อนนะ เพื่อความแน่ใจนะผม โอเคยังไม่ได้โอ้จบแล้ว นะจบแล้วนะผมเนี่ยผมแค่มาอัปเดตพลังให้ดูเฉยๆนะว่ามันขึ้นเร็วมากนะผม ใครอยากให้ผมเปลี่ยนชื่อช่องว่าเป็นโยซามะก็ลองบอกผมได้นะผม นะผมจะลองเปลี่ยนชื่อช่องเป็นโยซามะดูนะผม ผมจะได้แบบเออเนี่ยได้เลย อืม แต่ก็ถ้ามีใครดูอยู่ลองสนับสนุนผมได้นะผมผมขอบคุณมากจริงๆนะ โอเคนะผมผมไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ ถ้าใครอยากจะแบบว่า สนับสนุนผมก็ขอให้แค่ติดตามก็พอนะผมไม่ได้หวังอะไรมากขอแค่ติดตามแล้วก็กดไลค์ทุกคลิป แค่นั้นผมพอใจเลยเม้นทุกคลิปกดไลค์ทุกคลิปนะ ผมขอแค่นั้นเลยนะผมผมรักทุกคนนะจุ๊บๆโอเคเราโดนตบแล้ว อันดับพลังอันดับนี้ก็เป็น อันดับหนึ่งโปรแกรมนะ ใครก็ไม่รู้ อันดับสองเป็น วี เอ็น ใครก็ไม่รู้ นะ หนึ่งกับสองสาม สี่ห้า ผมโดนเขาตบหมดเลยนะผม สู้ใครไม่ได้เลยนี่สาคูอาสาธุ เขาน่าจะเป็นเวียดนามนะเออ วี เอ็น น่าจะมาจากเวียดนามไหม ใช่ไหม ผมไม่รู้นะผมพูดคนเดียว <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะผม โอ้โห อยู่เวียดนามนี่เยอะมากผมขอดูอันดับหนึ่งกันนี้เขาใช้ทีมอะไรอ่ะ โอ้ว้าว ว้าวผมอยากได้จักรพรรดิเด็กจังเลย แต่ผมก็ยังไม่ได้นะจักรพรรดิเด็กตอนนี้ ทนไปก่อน นะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมไม่มีอะไรมากผมไม่รู้จะพูดอะไรดีนะผมแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ถ้าเรากด supply นะผมนี่มันก็จะได้เศษนะ ก็มีเวลาสี่วันนะผมก็จะเอาให้ได้หมดทุกอันเลยนะผมทั้งเศษทั้งอะไรเนี่ยผมพยายามที่จะเอาให้ได้ถ้าเหลือวันสุดท้ายเนี่ย ถ้าผมพอมีเงินอยู่นะผมก็จะเติมอัดเลยนะผมเอาเพชรเอาอะไรเติมอัดแล้วก็มาสุ่มเพื่อที่จะเอาเนี่ย ไปแลกเป็นไอ้นี่นะผม นี่ลานเพชรนะฮะที่มันสามารถแลกได้ อันนี้เลเวลเจ็ดเลเวลแปดอะไรบ้างกันอ่ะนี่เอาอันนี้หนึ่งอันนะผมแล้วก็เอาอันนี้หนึ่งอันนะผมแล้วก็อันนี้หนึ่งอันถ้าผมทำได้นะฮะถ้าผมทำได้นะเออก็จะเอามาให้หมดนะผมเพื่อที่จะแบบว่า จะได้แบบมีกำลังใจในการเล่นต่อเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่แล้วแต่ก็พยายามเล่นถ้าคนดู ดูเยอะนะคลิปนี้ผมขอแค่ สองร้อยวิวผมผมคาดหวังอยู่นะผมคาดหวังอยู่นะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะขอแค่มีคนยังบอกว่าพี่ยังให้พี่ยังเล่นต่อนะผมก็จะเล่นนะผม นะผมก็จะเล่นเพื่ออยู่กับหัวกิวของเรานะ นะผมยังรักหัวกิวผมยังรักคุณอยู่นะครับคุณหัวกิวนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับคุณหัวกิวนี่คนนี้ นะผมรักเขาอยู่นะผมจุ๊บๆถ้าหัวกิวยังดูอยู่ผมรักคุณ นะฮะขอบคุณที่เอาผมเข้ากิวด้วย สำหรับคลิปในวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะผมจะเครียดนะผมผมให้ผมเครียดคนเดียวพอใครมีอะไรลองเม้นระบายได้นะผมนะผมจะได้รับความเครียดของคุณทุกอย่างไงใครเครียดเรื่องอะไรลองพิมพ์มาฮะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะผมผมรับความรู้สึกของทุกคนเองนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง donate ก็ได้ขอแค่ติดตามนะให้กำลังใจนะขอบคุณมากจริงๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊บรักทุกคนบ๊ายบาย